สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกันอยู่3วัด นั่นคือวัดรอ วัดบ้านทึง และที่นี่คือวัดบางแอก หลวงพ่อวัดบางแอกตั้งอยู่ติดถนนเส้น 340 สุพรรณบุรีชัยนาท เลยวัดบ้านทึงมานิดนึงก็จะเจอกับวัดแห่งนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวัดเนี้ยเป็นซากวัดโบราณที่ไม่ได้มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ ความพิเศษก็คือว่ามีพระพุทธรูปอยู่ 3 องค์ที่ปิดทองกล่าวกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นมาในสมัยอู่ทอง มีการค้นพบพระพุทธรูปแล้วก็เทวรูปต่างๆมากมายในช่วงที่ก่อสร้างถนนสายนี้ ย้อนกลับไปเมื่อสัก 70-80 ปีที่แล้วเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อวัดบางแอก ก็คือว่ากันว่าในสมัยนั้นน่ะตรงเนี้ยเป็นพื้นที่แบบป่ารกชัฏมาก การเดินทางก็คือต้องใช้เรือ เล่าต่อๆกันมาว่าในสมัยนั้นนะเมื่อสัก 70-80 ปีที่แล้วอ่ะมีเสืออยู่คนหนึ่งที่เขาไปปล้นมาแล้วก็หนีมาถึงวัดบางแอกตรงนี้ ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะขอปล้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะขอบวชตลอดชีวิต แต่ขอว่าอย่าได้ให้ตำรวจจับได้ สาเหตุที่เขาไปปล้นก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาเงินตรงนี้ไปรักษาแม่ที่ป่วย คือพอตำรวจมาถึงกลับไม่พบกับเสือคนนี้ ทั้งๆที่เสือก็หลบอยู่ที่ในวัดนี้นั่นเอง ต่อมาเสือคนนั้นก็ผิดคำสาบาน ก็ได้ออกปล้นอีก แล้วก็ถูกยิงตาย อันนี้ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด แต่ถ้าทุกคนผ่านไปผ่านมายังถนนเส้นนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะไหว้สักการะดูก็ได้นะครับ